เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา โรงเรียนบ้านเข็กน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 นำโดยนางสาวขนิษฐา พงษ์เกษตรกรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายนพรัตน์ ขันติเจริญ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวอิสรีย์ หอมสิงห์ทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง เข้าร่วมพิธี ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านเข็กน้อย ประธานในพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และนำคณะทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณ ว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญตามรอยเบื้องพยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา ตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอดไป พร้อมร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา